ครับ ให้มันชิดกันด้านนี้ด้านเดียวก็จะพาเปิดอากาศเข้าไปสู่ข้างในนะครับแล้ว หม่อนก็จะเป็น หม่อนพันธุ์เมืองนอกโดยสมบูรณ์ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพ่อพงจะพามาเสียบยอดอ่า ลูกหม่อนหรือว่า มัลเบอร์รี่ครับ พ่อพงจะเสียบอายอดหม่อนหรือว่ายอดมัลเบอร์รี่ พันธุ์เมืองนอกนะครับใส่ต้นที่ เป็นพันธุ์พื้นบ้านของเมืองไทยเรานะครับเพื่อว่าจะได้ให้มัน หากินได้สะดวกนะครับแล้วก็ระบบรากหม่อนไทยเนี่ยนะครับจะดีกว่า ระบบรากของหม่อนเมืองนอกนะครับที่เราเอามาปลูกในเมืองไทยนะครับฉะนั้นพ่อพงเลยเอายอดของพันธุ์เมืองนอกที่มีอยู่เนี่ยมาเสียบตามต้นของพันธุ์ไทยนะครับอย่างวันนี้พ่อพงจะพาเสียบยอดต้นพันธุ์ของเชียงใหม่นะครับ อันนี้คือที่พ่อพงเสียบไว้นะครับเห็นไหมครับสองอาทิตย์เริ่มแตกมาแล้วนะครับอันนี้เอายอดของดำออสตุรกีนะครับมาไว้บนต้นของเชียงใหม่ครับผม ถ้าเป็นไปได้ถ้าถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับก็คือต้นตอมันเนี่ยเราใช้เป็นพันธุ์ของที่เราสำหรับเลี้ยงไหมอะครับก็คืออย่างพันธุ์บุรีรัมย์หรือว่าพันธุ์สกลอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็จะยิ่งดีกว่าต้นตอที่เป็นพันธุ์เชียงใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อพงจะพามาเสียบยอดของดำออสตุรกีนะครับใส่ต้นพันธุ์เชียงใหม่ครับ อันดับแรกนะครับพ่อพงจะพามาเอา กิ่งพันธุ์นะครับยอดพันธุ์ที่จะเอาไปเสียบ ที่เป็นพันธุ์เมืองนอกอะครับพันธุ์ดำออสตุรกี นี่ครับคือต้นหม่อนพันธุ์ดำออสตุรกีของพ่อพงที่พ่อพงปลูกไว้ หลังบ้านพ่อพงเนี่ยครับ การเลือกกิ่งนะครับ เราจะต้องหากิ่งที่มีตา ตา ตายอดอะครับตาดอกอะครับตึงๆนะครับเดี๋ยวพ่อพงจะพาดูนะครับนี่ครับก็คือตานะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ตาตึงๆแบบนี้พร้อมที่จะแตกยอดออกมาใหม่แล้วเนี่ยนะครับ หากิ่งที่มีตาตึงๆแบบนี้นะครับตากลมๆมนๆนะครับ เวลาเราไปเสียบแล้วมันจะแตกยอดออกมาง่ายครับ คราวนี้ขนาดกิ่งนี่เราก็ดูขนาดที่พอเหมาะนะครับพอเหมาะกับกิ่งที่เราจะเอาไปเสียบยอดนะครับกิ่งนี้ก็โอเคอยู่นะครับเดี๋ยวพ่อพงจะเลือกกิ่งนี้นะครับเอาไปเสียบยอด กิ่งนี้นะครับที่พ่อพงจะเลือกนะครับเอาไปเสียบยอดพ่อพงจะตัดเลยนะครับ นี่ครับ คราวนี้เราก็มาดูอุปกรณ์ที่จะใช้ในการเสียบยอดนะครับ อันนี้นะครับก็คือกิ่ง กิ่งพันธุ์นะครับที่เป็นยอดของพันธุ์เมืองนอกก็คือพันธุ์ดำออสตุรกีนะครับ ที่พ่อพงษ์ตัดมาเมื่อสักครู่นะครับ หนึ่งยอดนะครับแล้วก็ตัวนี้เทปพันนะครับ เทปพัน เสียบยอดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถุงพลาสติกนะครับ ห้าคูณแปดนิ้วครับ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษธรรมดานี่แหละครับ เดี๋ยวเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวค่อยค่อยมาดูนะครับตอนที่พ่อพงษ์ทำ แล้วอันนี้ก็จะเป็นคัตเตอร์ครับ แล้วก็นี้ครีมตัดนะครับ แค่นี้นะครับคืออุปกรณ์ในการทำแล้วก็อันนี้ก็เป็นเชือกฟางครับ เอาไว้มัดครับเชือกฟางครับ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาเลือกเอากิ่งที่เราจะทำการเสียบยอดนะครับวันนี้พ่อพงษ์จะใช้นี่ครับ ต้นตอของพันธุ์เชียงใหม่ที่เป็นรั้วมัลเบอรี่อยู่ริมรั้วข้างบ้านพ่อพงษ์นะครับ การเลือกกิ่งนะครับเราจะเลือกกิ่งที่ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนเกินไปก็คือนี่ครับ อันนี้คือกิ่งที่แก่สีน้ำตาลมันจะเข้มแบบนี้นะครับส่วนกิ่งที่อ่อน สิ่งที่อ่อน กิ่งที่อ่อนมันก็จะเป็นสีเขียวประมาณนี้นะครับสีเขียวนะครับ แต่ที่เราจะเลือกก็คือนี่ครับตำแหน่งสี น้ำตาลประมาณนี้ครับก็คือกิ่งที่เราจะทำการเสียบยอดนะครับก็คือพ่อพงจะเสียบยอดในบริเวณนี้นะครับเนี่ยครับ ตำแหน่งที่พ่อพงจะเสียบจะเป็นสีน้ำตาล อ่อนๆครับไม่ไม่เขียวแล้วก็ไม่เป็นสีน้ำตาลเข้มครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำการเสียบยอดกันเลยนะครับ นี่ครับคือกิ่งที่พ่อพงจะเสียบยอดนะครับกิ่งนี่คือเรา เลือกกิ่งที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับคือนี่ครับ ขนาดใกล้เคียงกันในการต่อยอดนะครับ อันนี้เราก็จะมาตัดก่อนนะครับตัดกิ่งที่เราเลือกเนี่ยออกก่อนนี่นะครับพ่อพงจะตัดตำแหน่งนี้นะครับเลือกตำแหน่งตรงข้อต่อนะครับ ข้อต่อแบบนี้ครับที่มี ที่มีเนี่ยตาตุ่ม ตาตุ่มดอกเนี่ยอยู่ด้วยเนี่ยครับเราเลือกตำแหน่งที่เป็นข้อต่อแบบนี้นะครับ พ่อพงก็จะตัดเลย นี่ครับไม่ต้องเสียดายตัดทิ้งเลย พอตัดแล้วนะครับ พอตัดแล้วเราก็มาแต่ง แผลครับ นี่ครับ นี่ครับ ใช้คัตเตอร์นี่แหละครับ คราวนี้ พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับแล้วเราก็ทำการผ่าเลยครับ นี่เพราะว่า ขนาดกิ่งเท่ากันนะครับขนาดกิ่งมันเนี่ยที่พ่อพงเลือกมาเสียบเนี่ยเท่าเท่ากันพ่อพงจะผ่าครึ่งนะครับ ผ่าครึ่งเลย นี่ครับ นี่ผ่าครึ่งนะครับ นะครับ พอผ่าครึ่งแล้วผ่าครึ่งแล้วพ่อพงก็จะเฉือนนะครับเนี่ยเฉือนตรงปลายมันนี้ หน่อยนึงเพื่อให้มันเฉียงเฉียงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เฉียงแบบนี้ครับ คราวนี้ส่วนตอนะครับ เห็นไหมครับตอเนี่ยพ่อพงจะเอาสอง สอง สองตานะครับ หนึ่งแล้วก็สองครับ นี่พ่อพงก็จะมาทำเป็นปากฉลามนะครับคราวนี้ นี่ครับ ตอที่เราจะมาเสียบเราก็ปาดเป็นปากฉลามแบบนี้ครับ ใช้มีดคมๆครับ ด้านนี้ก็ เฉียงลงไปนี่ครับ นี่ครับเป็นปากฉลามแบบนี้ครับ นี่ครับเฉียงเฉียงแบบนี้ครับ พอได้แบบนี้แล้วเราก็เอาเนี่ยครับ สวมลงไปเลยครับ ให้เนื้อ ให้เนื้อเนื้อเปลือกตรงนี้นะครับเนี่ยเนื้อเปลือกเนี่ยครับ ชิดกัน ครับ ด้านใดด้านหนึ่งก็คือนี่ครับเนี่ยนะครับ นี่ครับให้มันแนบสนิทด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เนื้อมันเนี่ยนะครับ เนี่ยแผลนี่ครับ นี่ครับพอเราใส่ไปแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะ ใช้เทป พันเนี่ยครับมาพัน นี่ครับ พันให้แน่นเลยครับ นี่ครับ นี่ครับตรงแผลนี้เราให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งไว้ก่อนนะครับแต่ว่าถ้ามันเสมอกันทั้งสองด้านก็โอเคครับแต่อันนี้กิ่งกิ่งที่เรามาเสียบเนี่ยมันจะเล็กกว่ากิ่ง กิ่งตอมันหน่อยนึงพ่อพงก็เลยเอาเลือกชิดด้านนี้ครับเนี่ยแผลเนี่ยครับ เปลือกไม้เนี่ยครับ ให้มันชิดกันด้านนี้ด้านเดียวก็พอ คราวนี้เราก็พันให้แน่นเลยครับ นี่ครับ พันให้แน่นด้วยเทปพันเนี่ยครับ พันแล้วก็กดไปด้วยนะครับใช้มือกด กดเนี่ยแผลมันเนี่ยให้มันแน่นให้มันแนบชิดกันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ นี่ครับ พันแบบนี้นะครับ พอพันเสร็จแล้วอย่างนี้นะครับ เราก็จะผูกไว้คันนี้ เราผูกไว้ให้แน่น ผูกไว้ พอผูกแล้วนะครับ เราก็ใช้นี่ครับกระดาษ ที่พ่อพงมีอยู่เนี่ยครับ ปิดไว้ เพื่อกันแสงแดดส่องมายังกิ่งแล้วมันจะคายอ่า มันจะคายน้ำครับแล้วกิ่งมันจะเหี่ยวเร็วถ้าเกิดเราอันนี้ก็แค่เป็นตัวช่วย ไม่ให้มันละคายน้ำออกไปมาก ไม่ให้มันโดนแสงมากอะครับ แล้วก็ผูก นะครับผูกแล้ว ทีนี้หลังจากเราผูกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้ถุงพลาสติกเนี่ยครับครอบอีกทีหนึ่งครับสวมไปเลย นะครับ กันน้ำกันฝน กันน้ำเข้าครับ ไม่ให้น้ำมันไปโดนแผลที่เราต่อกันนะครับมันจะ มันจะเน่า แล้วก็ผูกไว้ให้แน่นเลย แค่นี้ก็อันเป็นอันเสร็จนะครับ ในการเสียบยอด มัลเบอร์รี่หรือว่าต้นหม่อนนะครับ คราวนี้เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ สองอาทิตย์นะครับมันก็จะเริ่มแตกยอดออกมาให้เราเห็นพอยอดออกมาแล้วเราค่อย มาเปิดอากาศเข้านะครับ พอเราเสียบยอดเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ตาตากิ่งที่อยู่ต้นตอครับที่เป็นตุ่มอย่างเงี้ยเราก็เอาออกเลยครับนี่ครับ เราไม่ต้องการให้มันแตกออกมาอีกตรงเนี้ยนะครับนี่ ตรงตรงตอนะครับ เราหักเราเอาออกครับ เพราะว่าเราต้องการให้กิ่งเอาอาหารไปเลี้ยงที่กิ่งยอดที่เราเสียบ ฉะนั้นเราถึงไม่ให้ตา ตากิ่งอะครับของกิ่งต้นตอเนี่ยครับ เหลือไว้ เพราะว่ามันจะไม่มันจะไม่มีอาหารไปเลี้ยง อ่ายอดที่เราเอามาเสียบใหม่นะครับถ้าถ้ากิ่งนี้แตกยอดออกมามันก็จะมาเติบโตอยู่ตามกิ่งนี้ครับ กิ่งต้นตอเนี่ยครับฉะนั้นเราถึง เอาเอาตากิ่งนะครับตากิ่งที่เป็นตุ่มๆแบบนี้นะครับออกให้หมดเลยนะครับ สำหรับตอที่เราจะทำการเอายอดหม่อนเมืองนอกมาเสียบครับ อันนี้พ่อพงษ์จะพามาดูต้นที่พ่อพงษ์เสียบยอดไว้ สองอาทิตย์นะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มแตกยอดออกมาแล้วครับ คราวนี้พอมันแตกยอดออกมาแบบนี้นี่นะครับ เราจะต้องมาเปิดให้ให้ยอดมันเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ให้ได้รับอากาศภายนอกนะครับ ก็คือตอนนี้มันอยู่ข้างในถุงเนี่ยมันจะไม่มีอากาศ เหมือนภายนอกนะครับอุณหภูมิมันก็จะต่างกันนะครับฉะนั้น ในการสังเคราะห์แสงในการหายใจของใบไม้เนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ข้างในเนี่ยครับมันก็จะเป็นไอน้ำระเหยอยู่ข้างในถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้โดยที่ไม่ปล่อยอากาศเข้าไปเนี่ย ใบของมัลเบอร์รี่หรือใบหม่อนเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นสีเหลืองนะครับ มันจะเป็นสีเหลืองแล้วก็ หล่นแล้วก็จะ ตายไปในที่สุดนะครับฉะนั้นนะครับวันนี้พ่อพงษ์ก็จะพามาเปิดอากาศเข้าด้วยนะครับเข้าเข้าไปใน หม่อนที่เราเสียบยอดไว้เนี่ยนะครับเพื่อว่าให้อุณหภูมิภายนอกเข้าสู่ ภายในถุงนะครับแล้วก็ให้ยอดหม่อนเนี่ยปรับตัวปรับตัวปรับสภาพเข้าสู่ อากาศภายนอกครับผม นี่ครับคราวนี้พ่อพงษ์ก็จะพาเปิดอากาศเข้าไปสู่ข้างในนะครับเราไม่ต้องทำรูใหญ่นะครับเอาวันละน้อยก่อนวันนี้ก็คือทำเป็นรูน้อยๆก่อนครับเพื่อให้ให้ลมเข้าไปก่อนนะครับนี่ เอา ฉีกถุงหน่อยนึงครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ฉีกให้ลมเข้าหน่อยนึงเนี่ยครับ เห็นไหมครับนี่ ครับ ให้ลมเข้าไปหน่อยนึงแค่นั้นแล้วคราวนี้ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับเราก็ต้องเจาะข้างล่างให้ให้น้ำมันระบายด้วยเพราะว่าน้ำตกมานี้เดี๋ยวน้ำมันจะมาขังอยู่ข้างล่างนะครับ เราก็ต้องเจาะรูข้างล่างด้วยให้น้ำมันไหลออกทางนี้ครับ แค่นี้ก็เป็นการเริ่มต้นในการ ปล่อยอากาศภายนอกเข้าสู่ภายในถุงเพื่อให้กิ่งหม่อนนะครับยอดหม่อนที่แตกขึ้นมาใหม่เนี่ยปรับสภาพ อากาศเข้าสู่กับ อุณหภูมิภายนอกครับผม และอันนี้ก็คือยอดที่พ่อพงษ์เปิดอาอากาศเข้าไว้ได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับตอนนี้ มัลเบอร์รี่ที่เราเสียบยอดนะครับสามารถ อ่าอยู่ในสภาพอากาศที่ปกติได้แล้วนะครับ นี่ครับเราเปิดถุงพลาสติกเนี่ยที่ครอบไว้เนี่ยครับออกแล้วนะครับนี่ครับ คราวนี้รอแต่ว่าให้มันติด โดยสมบูรณ์นะครับเนื้อเนื้อตรงนี้นะครับให้มันเป็นเนื้อเดียวกันโดยสมบูรณ์แล้วเราค่อยมาเอาพลาสติกที่พันรอบตัวเนี้ย ออกนะครับ แล้ว หม่อนก็จะเป็น หม่อนพันธุ์เมืองนอกโดยสมบูรณ์ครับ นี่ครับคือสองยอดที่พ่อพงษ์เปิดอากาศไว้นะครับตอนนี้อยู่กับสภาพภายนอกได้แบบ เต็มที่แล้วนะครับ นี่อยู่ได้อย่างสบายแล้วครับอย่างนี้รอดแน่นอนติดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ นี่ครับ นี่เราแกะออก ได้แล้วนะครับคราวนี้รออย่างเดียวแค่เอาพลาสติกที่ที่พันเนี่ยครับ ออกแค่นั้นเองนะครับ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเราอยากจะตอนเอาไปปลูกเป็นอีกต้นเราก็สามารถตอนได้นะครับเนี่ย ตอนตอนกิ่งเนี่ยครับเอาไปปลูก หรือว่าถ้าเราสะดวกเอาไว้ในต้นนี้ก็ปล่อยไว้ในต้นนี้เลย แล้วก็รอเก็บกินผลอย่างเดียวครับ นี่ครับสำหรับการเสียบยอด อ่ากิ่งมัลเบอร์รี่พันธุ์นอกบนต้นตอของพันธุ์ไทยนะครับ พ่อแล้วก็วิธีการดูแลนะครับสำหรับในคลิปนี้พ่อพงศ์ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ